โอ้
สวยมาก
สวยมากครับผม
สวัสดีครับ ผมช่องนายแมนหัวเล็กน้อยนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาทำข้าวเหนียวเฮลซ์บลูบอยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแช่ข้าวกันก่อนนะครับ อุปกรณ์จะมีข้าวเหนียวนะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมน้ำเฮลซ์บลูบอยนะครับวันนี้ที่ผมเอามานะครับจะเป็นน้ำเฮลซ์บลูบอยสีเขียวนะครับผม แล้วก็หม้อนะครับที่ภาชนะที่ใช้ตวงนะครับผมก็จะเป็นน้ำนะครับน้ำเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันแช่ข้าวกันเลยนะครับผม มาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเทข้าวไปให้หมดเลยนะครับ เทข้าวใส่ในภาชนะนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำลงไปนะครับ หมดเลยครับ น้ำเฮลซ์บอยนะครับใส่เข้าไปในภาชนะนะครับผมกะให้กะดูนะครับประมาณว่าให้น้ำเป็นสีเขียวนะครับ โอ้ กลิ่นหอมมากเลยครับผมเทลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะคนนะครับให้ น้ำเฮลซ์บลูบอยนะครับเข้ากับข้าวของเรานะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วโอเคครับเราคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเราจะแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับผมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาข้าวนะครับมานึ่งแล้วนะครับเอาข้าวที่เราแช่ไว้เมื่อวานนะครับผมแช่น้ำเฮลซ์บลูบอยไว้นะครับผมข้ามหนึ่งคืนนะครับผมเป็นสีเขียวครับหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเวลานึ่งออกมาแล้วสีจะสวยน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ในภาชนะกันก่อนเลยนะครับผม อันนี้เป็น หม้อนึ่งพิกนิกนะครับผมเป็นหม้อนึ่งข้าวนะครับพิกนิกนะครับ ครับครับผมก่อนอื่นนะครับเราจะเติมน้ำเข้าไปก่อนนะครับผม ใช้ประมาณนี้เองครับ ปิดไฟนะครับ ปิดเตาแก๊สเบาๆนะครับ เราจะใช้ไฟไม่แรงนะครับไฟเบาๆไฟอ่อนๆนะครับเราจะเริ่มเอาเอาข้าวใส่เข้าไปในภาชนะเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยมากเลยครับ ปิดฝาเลยนะครับ มินิมินิมากเลยนะ เหมาะสำหรับเอาไปแคมปิ้งนะครับผม งดงามมากเลยครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงนะครับในช่วงเวลาที่รอข้าว ข้าว สุกนะครับ ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราผมจะมีเพลงมาบทเพลงมาฝากนำเสนอไว้นะครับผม เป็นเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับคำสร้อยครับ ไปฟังกันเลยนะครับ หากได้วันชีวิตของฉัน ครับตอนนี้ข้าวของเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หอมมากเลยนะครับผม ครับมามาดูกันเลยนะครับ โอ้
สวยมาก
สวยมากครับผม
ปิดแก๊สก่อน
แกะก่อนนะครับ อืม ใส่จานเลยนะครับ
เลยค่ะ โอ้ สวยอ่ะ
สวยงามนะครับ
อืม
อืม อ้าว อย่างนี้นะครับ หอมมาก
อร่อย
อืม
อืมขอชิมหน่อย อืมไม่เหมือน
นุ่ม
เอาคนแอบจกข้าวกินนะคะ
หอมเกิน เสร็จแล้วนะครับข้าวเหนียวเฮลบอยสีเขียวของเรานะครับหอม น่ารับประทานมากเลยนะครับ อย่าลืมไปทำทานกันนะครับที่บ้านนะครับ ครับก็วันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อืม หอมมันอร่อยมากครับผม ครับต่อไปเราจะมาทำข้าวเหนียวมูนแมงโก้เฮลบอยกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาปอกมะม่วงก่อนนะครับผมเราเตรียมมะม่วงสุกไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาปอกกันเลยนะครับ ปอกง่ายแป๊บเดียวเองครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นไว้เลยนะครับผม หั่นสวยๆเลยครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้เราเตรียมมะม่วงเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำข้าวเหนียวมูนกันนะครับผมตามมาดูกันเลยครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาตั้งหม้อกันก่อนนะครับจุดไฟนะครับผม ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตั้งหม้อนะครับเราจะเคี่ยวกะทิกันก่อนนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกะทิแตกมันนะครับ ครับจากนั้นนะครับเราจะเอานมข้นใส่ไว้นะครับผมเรากะไว้ประมาณสองทัพพีนะครับผมเจาะเรียบร้อยนะครับ ทำให้หอมหวานมันยิ่งขึ้นนะครับ ครับไปหนึ่งทัพพีนะครับ เคี่ยวไปนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับเติมน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ เมื่อส่วนผสมเข้าเข้ากันแล้วนะครับผมต่อไปเราจะเอาข้าวเหนียวนะครับลงไปนะครับ ค่อยๆลงไปเลยนะครับ จากนี้นะครับเราก็ต้องค่อยๆเคี่ยวไปนะครับผม จนตัวข้าวเหนียวนะครับเข้ากับส่วนผสมของเรานะครับผมที่เคี่ยวกันไว้นะครับผมค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็ค่อยๆชิมก่อนนะครับว่าส่วนผสมเราเป็นยังไงบ้างนะครับลงตัวหรือยังนะครับ หืมหอมมันครับอร่อยอร่อยครับผมคนไปเลยนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราไม่เพิ่มอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมคือโอเคแล้วครับลงตัวมากเลยครับพรุ่งนี้ทำขายเลยนะครับ เราก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับสังเกตไฟนะครับสังเกตหม้อกระทะนะครับไม่ให้ข้าวนะครับผมติดกับหม้อนะครับจะทำให้ข้าวไหม้นะครับผม นะครับ ตัวข้าวจะเริ่มหนืดนะครับผมเพราะว่าข้าวจะดูดส่วนผสมเข้าไปนะครับเป็นแบบนี้ถือว่า โอเคครับใช้ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ ค่อยๆตักไปนะครับ อืม เรียบร้อยพอสวยนะครับ เรียงมะม่วงเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม ข้าวเหนียวมูนเฮบอยนะครับผม mango ของเรานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมข้าวเหนียวมูน mango เฮบอยของเรานะครับผมเป็นยังไงบ้างครับทำง่ายมากเลยใช่ไหมครับลองไปทำทานดูกันที่บ้านนะครับผมครับยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเรามาชิมกันก่อนนะครับผม อืม หอมมันมากเลยครับ อร่อยมากครับวันนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณครับ